มีตำนานเล่าขานถึงพญานาคผู้ทรงฤทธิ์แห่งแม่น้ำลึก เขามีศรัทธาแรงกล้า ปรารถนาจะบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อขัดเกลากิเลส แต่ด้วยชาติเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่อาจบวชได้ จึงแปลงกายเป็นมนุษย์ เดินทางเข้าสู่สำนักพระพุทธเจ้า ขอถวายตนเป็นศิษย์ในพระธรรมวินัย ช่วงแรกทุกอย่างราบรื่น ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ ทว่าในยามหลับร่างแท้กลับปรากฏ งูใหญ่แผ่แม่เบี้ยจนความจริงถูกเปิดเผย พระพุทธเจ้าจึงตรัสชัดว่า สัตว์เดรัจฉานไม่อาจบวชได้ คำนี้สร้างความเศร้าโศกแก่พญานาค น้ำตาไหลดุจสายน้ำ แต่พระองค์หาได้ทอดทิ้งไม่ กลับทรงเมตตา ตรัสปลอบประโลมว่าหากตั้งจิตเพียรถือศีล และสร้างบุญกุศล เมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์ จึงจักได้โอกาสบวชสมปรารถนา ตำนานนี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาและความเพียร สะท้อน